Coming like a Hellcat.
เกม Apex คุณเคยตายอย่างไรกันบ้าง ไปชมกัน โอ้ยตอนนี้บินมาแล้ว โอ้ยบินลงไปแล้ว โอ้ยตอนนี้ได้ปืนแล้ว โอ้ยเก็บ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 เปิดประตู ยาเก็บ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 รีบเก็บรีบเก็บไอ้สัตว์เดี๋ยวคนมาเก็บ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  ได้ปืนแล้วยิงยิงไอ้สัตว์โอ้ยคนยิงยิง ตายโขยเลย โอ้ตายแล้วสัตว์ตายแล้ว ตายแล้วกูไม่รอดไม่รอดเพื่อนมาช่วยไม่ทันไอ้ ตอนนี้พระเอกได้มาอีกมาแล้ว กูเกิดใหม่แล้ว ตอนนี้กูกระโดดไปแล้วจ้า ตอนนี้หาปืนหาปืนอุ้ยได้ปืนแล้วยิงยิงไอ้สัตว์ ยิงยิงยิงไหมยิงยิงอืมอืมอืมแตะแตะแตะลองแตะ ตอนนี้ยิงแล้วยิงแล้วยิง ยิงยิง เฮ้ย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 อย่าเขาเอ้ยติมายิง ดูดูเอาแตะหนึ่ง เอาเอาโล่เหรอกลางโล่เหรอ กลางโล่เหรอ โล่แตกดีสัตว์ อุ้ยเพื่อนมาช่วยปวดปีนปีนโดดหลบ หลบยิงปุ๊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 ตายตายแตะหนึ่ง เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยไอ้เหี้ยเพื่อนตายแล้วชุบหน่อยชุบหน่อยเออ กูตายตามเพื่อนเลยสัตว์ เอ้ยไม่น่ารอด อืมทีมกระจอกเกิน ทีมกระจอกเกินอุ้ยบินมาแล้วบิน โอ้ยตอนนี้เกมนี้มาแล้ว sniper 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 เก็บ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  เก็บรัวๆอุ้ยดูดูมัวไอ้สัตว์มัวเจาะเอ้ยยิงยิงยิง ยิงมันดิหันหลังไปยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ เออเออ ก็เดินลงสามรุมหนึ่งอะครับ อืมยิง ยิง sniper ในช่วงยิงตายไอ้กระจอก ไอ้กระจอก เฮ้ยมีใครกล้า กับพี่ไหมหืมมีใครฆ่าพี่ไหมน้อง ไม่มีแล้วครับพี่สุดหล่อ ไปไปไอ้เหี้ยไปเข้าวงเข้าวงเออเออเออโดนดักเออ เฮ้ย กูตายอีกแล้วเวนเอ้ย เออ ทิ้งกระจอก เอ้ยเอ้ยเก็บปืนเทสหน่อยอืมอืมเทสเทส เฮ้ยเฮ้ยคนคนไอ้สัตว์คน คนยิงดิยิงดิยิงจะ ไม่ช่วยยิงดิ ตอนนี้หลบหลังต้นไม้ยังไงยังไง โอ้ยเพิ่มยาก็ไม่ได้ยังไงยังไง เอ้ยเพิ่มยาหน่อยไอ้สัตว์ ยิง โดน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  โดน โดนโดน โดนนะ ไม่โดนไม่โดนนะ เออไม่โดน ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนหรืออืม เฮ้ย สแกนคนหน่อยวะ เนตรวงแหวน คนคนยิงไงอุ้ยไอ้เหี้ยนัดเดียวจอดนัดเดียวจอดนัดเดียวนัดเดียวจอดนัดเดียวจอดนัดเดียว นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว เมื่อกี้ก็ยิงแค่หนึ่งนัดนะครับตายหมดเลย อันติอันติไปดูอันติยิง อันติไปแล้วพวกแกตายกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วอืมอืมอืม อืมอืมอ๋อ อืม ลุกแล้วเพื่อนลุกยิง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 เอาเออ ไปดูว่าเพื่อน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 ขึ้นไม่ขึ้น โอ้โหตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่ กูกำลังบินไปแล้ว
Target spotted.
พระเอกลงพื้นแล้ว พระเอกตายแล้ว ตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่ กำลังบินอีกแล้ว เฮ้ย ยิงยิง ยิง จะมาเก่าพี่น้องพี่ ตายอีกแล้ว What the fuck
Quickly, the enemy is reviving.
เพื่อนไม่มาช่วยแล้วเพื่อนไม่มาช่วยกูแล้ว อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ว้าเว้ เพื่อนก็ไม่มาช่วยอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็นอนรอนั่งรอนอนยันนั่งยันไหมครับผม อืม มันช่างนานอะไรเช่นนี้ โอ้ my god เออรอไปครับรอไปรอหนึ่งรอหนึ่งเพื่อนกูไม่ตายเพื่อนกูจะมาแล้วเพื่อนกูจะมาแล้วมาหรือไม่เพื่อนกูจะมาหรือไม่ เพื่อนกูจะมาหรือไม่ อ้าวภาพตัดแล้วเพื่อนไม่มาไอสัตว์ ยิงยิงยิง ถอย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  อย่าไปบวกมันอย่าไปบวกมันอย่าไปบวกวิ่งวิ่งวิ่งขึ้น ลงลงเล็งมันเล็งยิง ยิงมันปล่อยยิงยิง เอาดิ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  หนึ่งอะหนึ่งหนึ่ง โดนพี่เหรอ
Hostile close.
They spotted me.
โดนกับพี่อยากโดนกับพี่ก็มาดิครับ
I'm taking shots.
อยากจะโดนกับพี่ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาก็มา ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิอ๋อก็มาดิ อ๋ออะ
Look out, grenade.
ระเบิดระเบิดวิ่งวิ่งวิ่งระเบิดระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้ววิ่งมาแล้วระเบิด อืมอืมทิ้งปืนได้สัตว์ กับมึงกูใช้กระบอกเดียวกระบอกเดียวกระบอกเดียวก็เหลือกระบอกเดียวเหลือ กระบอกเดียว กระบอกเดียวก็เหลือเลย ดี
Coming like a Hellcat.